ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเพื่อนพี่โจนะทุกคน นี่ ก็คือเราก็มาจอดรถกันอยู่ที่สวนหน้าบ้านเขา นี่รถพี่โจ คือคนที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะ สวนเขาเยอะมาก สวนผลไม้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน มีต้นเบอร์รี่ละเยอะมากหลาย เนี่ย เออ เนี่ยต้นลูกอันเนี้ยจูไม่ชอบกิน จูไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ทำอะไร แต่มันเหม็นนะทุกคน มันเหม็นเหม็นมากเลยนะ ดู ต้นใหญ่มากต้นนี้ โอ้โห ดกด้วยค่ะ นี่มีต้นอันนี้แหละที่จูไม่รู้ว่ามันคือลูกอะไรเนี่ย จูมาช่วงที่มันยังไม่โต หรือว่ากีวีเหรอ ใช่เหรอ มันคือกีวีเหรอคะ ใช่เหรอคะ ไม่รู้นะ นี่ Honey, what we call this one? I forget again. เออ ลืมชื่อ
Pear.
แพร ลูกแพร บ้านเราเรียกลูกแพร
There's a big one. You see that how big?
Yes, so big.
I think they have like 1 ton of.
แล้วก็นี่ทุกคนต้นองุ่น จูเห็นมีคนไทยเขาเก็บองุ่นไซส์แบบนี้แหละทุกคนลูกเล็ก ๆ แบบนี้เขาเอาไปตำอยากเอาไปตำอยู่เด้ เดี๋ยวก่อนไปจะลองถามพี่โจว่าขอเขาสักพวงหนึ่งได้ไหม จะเอาไปตำกินว่าสั้น
Samo ako ti je tvrdo drvo neko da nađeš, to se neće ni
Jesam ja poslao sve instrukcije na mail možda?
มีแต่ดอกไม้สวยๆเลยนะคะ บ้านเพื่อนพี่โจ
Dobro.
มีขนมปังด้วยค่ะ แล้วมันก็จะมีนกบินมากิน
Pa gledaj, vi kad dođete gore na početnu tačku, gore ispod hidrocentrale Perućac, tu su svi čamci, ovaj, koje mi izdajemo, i vaš čamac isto biti spreman, vi kad dođete.
ทุกคนค่ะดูนะ จูตกใจหมดเลยทุกคนเดินเล่นในสวนบ้านเพื่อนพี่โจจูเจอต้นอันนี้ ทุกคน คือผักแพ้วมากเลยค่ะ ทุกคนตอนแรกจูนึกว่าอุ้ยอย่าว่าผักแพ้วเด้อแต่ดมดูแล้วค่ะไม่ใช่นะคะ ทุกคนแต่ว่าเหมือนกันค่ะทุกคนแต่ไม่ใช่ไม่มีกลิ่นค่ะ อันนี้ผักแพ้วมันจะหอมเนาะทุกคนค่ะมาดูผักบ้านเพื่อนพี่โจเขาปลูกไว้ นี่สะระแหน่ ทุกคนเยอะมากดู จริงๆ มันไม่ใช่สะระแหน่หรอกค่ะ มันน่าจะเป็นมิ้นท์นะคะ ทุกคนแต่ว่ากลิ่นมันนะคะ นี่ เดี๋ยวลองเด็ดให้ดูตึ๊บนี่กลิ่นมันก็คือสะระแหน่นั่นแหละทุกคนค่ะ จูว่ามิ้นท์น่ะ มันก็คือสะระแหน่สายพันธุ์หนึ่งนั่นแหละ เพียงแค่ว่าคนเรียกมันว่ามิ้นท์เฉยๆ แต่กลิ่นมันก็คือสะระแหน่100%เลยค่ะ อันที่ใบใหญ่ๆนี่นะ เดี๋ยวจูลองเด็ดดมนะคะทุกคนว่ากลิ่นมันเป็นยังไง นี่ ทุกคน อันใหญ่ๆนี่แปลกมากเลยค่ะ จูเด็ดใบมันมาดมกลิ่นมันเหมือนตะไคร้ แปลกแท้ทุกคน คือกลิ่นคือตะไคร้ งงมาก ส่วนอันนี้ไม่รู้พันธุ์เดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองดมนะคะ นี่ อันนี้มันจะใบเล็กกว่ากลมกว่า ทุกคนค่ะ กลิ่นไม่เหมือนกันเท่าไหร่ อันนี้กับอันนี้กลิ่นจะคล้ายๆกันนะ แต่อันนี้กลิ่นอ่อนกว่า แต่อันนี้คือกลิ่นแบบสะระแหน่เลย หรือว่าอันนี้มันคือสะระแหน่วะ แล้วอันนั้นมันเป็นมิ้นท์เหรอ ดูค่ะ แล้วเขาก็ปลูกมะเขือเทศตรงนี้นะทุกคนดูสิ มะเขือเทศลูกใหญ่ๆ มีดอกไม้ด้วย ดูดูดู โอ้ ทุกคนดูมะเขือเทศลูกนี้ โอ้โห ดูดูดู ลูกใหญ่มากทุกคนค่ะ นี่มือเราลูกใหญ่กว่ามือเราอีกค่ะ โอ้โห ที่นี่เขาก็ปลูกผักทำสวนเหมือนบ้านเราเลยนะ ข้าวโพดนะคะนั่นน่ะ ดู เขาปลูกหอม อุ๊ย ทุกคน จูเห็นในสวนเขาน่ะ นี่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  ทุกคนมันเหมือนใบแมงลักเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวลองพาเดินไปดูนะคะว่าใช่หรือเปล่า ทุกคน เหมือนใบแมงลักเลย มันน่าจะเป็นใบผักอะไรเขาเนี่ยแหละ แต่มันก็น่าจะกลิ่นคล้ายๆกัน นี่ อันนั้นก็พลัม ขึ้นอยู่ตามบ้านคนอย่างเงี้ยเยอะๆเลยนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ บ้านเพื่อนพี่โจเขาทำกีฬาทางน้ำนะคะทุกคน อ๋อ ทุกคน เรือแบบนี้น่ะ มันต้องเติมลมเป็นจุดเป็นจุดนะคะทุกคน จูนึกว่าเติมลมแล้วมันจะเรือลมมันจะวิ่งไปหาทุกอันไม่ใช่นะคะ เหมือนมันจะแบบเป็นล็อกเป็นล็อกของเขาอะค่ะ
Ma Arsi Matija su rušili.
ดูนะคะ
Ej, joj, takva je taktika da sjećam.
Daj,
Tactical as fuck.
A ovo, brate, bravo, skupi donji dan.
Ja berem uvijek sumnja, to je to. Kako će to preko kilometra?
A?
ว้าว ทุกคนดูอาหารเช้าที่เพื่อนพี่โจทำมาให้ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นผักในสวนเขาทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนที่เขาปลูกตามรั้วบ้านน่ะ ทุกคนค่ะ ผักปลอดสาร ส่วนอันนี้พิต้าชีส พิต้าชีสนะคะ ทุกคน ดูสิ ขนมปังด้วย ว้าว แล้วก็มีไข่ <laughs> ทุกคน เนี่ยที่เมื่อกี้จุ๊ไปถ่ายหนุ่มๆ เขาจะไปพายเรือกันเนาะ ทีเนี้ยจุ๊ก็เลยถามพี่โจว่า โอ้ยสมัยเธอเป็นวัยรุ่นเธอก็คงไปกับเพื่อนๆอย่างนี้เนาะ เพราะว่าที่นี่มันมีแม่น้ำใช่ไหมล่ะทุกคน พี่โจบอกว่า โอ้สมัยนั้นไม่มีเรือยางแบบนี้นะคะ ทุกคน พี่โจไปกับห่วงยางแบบบ้านเราเนี่ยค่ะ ทุกคน ห่วงยางดำๆ แล้วบอกว่าสมัยนั้นนะ ถ้าใครมีเรือยางแบบนี้คือแบบ luxury เลย คือคนรวยคนมีตังค์นะคะ เอ็นดูนะ เห็นหนุ่มๆ นึกถึงพี่โจตอนเขาเป็นวัยรุ่นเลยค่ะ แล้วคือสิเป็นประมาณนี้แหละเนาะพ่อใหญ่โจ
Ah. You can start.
I take first too.
Želi nešto ovo? Aj. Alright.
อร่อยมาก
All from own garden. Healthy stuff. This pita with cheese. This is homemade cheese, olives, homemade juice.
น้ำผลไม้นะคะ
Mm.
นกกลัวจุมายืนมองไปหมดละ
Oh, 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 oh. Živote, životni. O, bebo. Živote. Bebo moja. Bebo moja. Batina. Batina lepše.
ทุกคนมันยังมีลูกอยู่นะคะ นี่ น่ามาเก็บมากเลยนะ อยากมาเก็บนะทุกคนค่ะ จูชอบเก็บลูกอันนี้มันสนุกมันเพลินดีดู ดูนะนี่ เห็นไหมคะ เนี่ยมันยังมีลูกอยู่เลยนะ สีแดงๆ แอปเปิลข้างทางนะคะ มีทุกที่เลยค่ะแอปเปิล
Lepota. Greška je, a treba on tebi da da novac.
Ne, ja trebam njemu. Ajde ja tebi dam pare, a ja ću ti ovo ostaviti tu.
Ajde.
Njega vidjeti.
ตกใจหมา
Izvini što sam uznemiravao.
ตัวนี้มาเลียขา
Gdje stani konaj? Ajde, samo malo, stani, konj ne, evo.
นี่นะคะทุกคนเก็บแอปเปิลมาจากข้างทางนะคะ เขาบอกจูว่าลองเก็บกินลูกนึง เก็บมาแล้ว ลองกัดกินดูนะคะ อร่อย ทุกคน หวานมาก
Čekaj. Gaga.
แม่น้ำสวยมากนะคะ
Treba nam pomoć prijatelja.
Baš je dobro napravila, iskreno.
ทุกคนจูมากินอาหาร เพื่อนพี่โจเขาทำให้เรากินนะคะ อร่อยมากเลย นี่ <laughs> คือไม่น่าเชื่อนะคะ เขาทำเป็นอาหารไทยแต่ว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ดูค่ะทุกคนค่ะ พี่โจออกกำลังกาย มิน่านางขึ้นมาออกกำลังกายข้างบนนี้ มันเป็นเหมือนยิมเล็กๆเลยอะ โอ้ ซิกแพค <laughs> นี่ รถพี่โจ อยู่นี่นะคะ